ดาราหนุ่มดังเปิดตัวคบสาวโปรไฟล์ดีหลังคบ7ปีพร้อมแย้มเรื่องแต่งงานอีกหนึ่งดาราหนุ่มชื่อดังอย่างเต๋า-เศรษฐพงศ์เพียงพอที่นอกจากเขาพกความหล่อเข้าวงการก็มีความเก่งความขยันมากความสามารถทำให้มีแฟนคลับทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่หลงรักและติดตามเขาจำนวนมากสำหรับเรื่องงานหนุ่มเต๋านั้นปังมาตลอดวันนี้เรามาอัปเดตเรื่องความรักกันบ้างจ้าที่ก่อนหน้านี้หนุ่มเต๋าเปิดตัวแฟนสาวหน้าสวยดีกรีไม่ธรรมดาเพราะเธอเป็นตัวแทนจำหน่ายจากเย็บผ้าแบรนด์ดังจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เจ้าเดียวในประเทศไทยและยังทำธุรกิจร่วมกันกับหนุ่มเต๋าดับเบิลทรีล่าสุดหนุ่มเต๋าได้เปิดใจถึงรักครั้งนี้ว่าคบกันมาจะ8ปีแล้วตอนเปิดตัวก็เห็นว่าถึงเวลาพอสมควรแล้วและถามเขาว่าพร้อมหรือยังคุยกันก็โอเคลงรูปคู่เปิดตัวเลยอ่านคอมเมนต์ทุกคนก็เขินๆสำหรับเรื่องแต่งงานถ้าพร้อมแล้วบอกแน่มีการคุยกันเรื่อยๆรอเคลียร์อะไรลงตัวก่อน